ชนดั้งเดิม ที่ย้ายถิ่นฐาน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอขุนหาญสถานศึกษาประภูมิใจ ร่วมกัน สองเพื่อสร้างแรงบันดาล สังคมศึกษานักศึกษา นักเรียนและประชาชนที่
ที่เราจะมาสืบค้นนะครับความเป็นไปเป็นมานะครับในอดีตกันก็คือตอนที่มาวางศิลาฤกษ์ อาคารประดิษฐานของพ่อเงิน นะครับเป็นหลักเป็นฐาน ก็เป็นการ เล่ามาทางนู้นบ้างเล่ามาทางนี้บ้างนะครับส่วน
ชาวอำเภอขุนหาญลูกหลานชาวอำเภอขุนหาญทุกคน ที่มีผู้ใหญ่
ประมาณสี่สิบกว่า มาที่ภูฝ้ายหรือซัมปิกาหรือ ผมไม่เข้าใจนะ นั่นนั่นคือในในอดีตแต่ทุกวันนะท่านคงเข้าใจแล้วเนาะสีก็จะไปดร.เพ็ญศรีก็จะไปกลั่นกรองกับทีมคณะของท่านแล้วก็ครับผม ท่านที่สองนะครับ ท่านเป็นลูก
ครับไปรบไม่ชนะเลยครับทีนี้จากญาติพี่น้องของ ไอ้ตามญาติอยู่ที่วัดเกียรตินามสกุลวรรณวงศ์ครับแกเล่าให้ฟัง พอประหารแล้วก็เอาหัวนี้
สี่สิบกว่า มาที่ภูฝ้ายหรือซัมปิกาหรือ ที่พนมกระบาลนะครับท่านกำนันจะไปดร.เพ็ญศรีก็จะไปกลั่นกรองกับทีมคณะของท่านแล้วก็จะเขียนมาแล้วก็เราจะมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แรกนะครับท่าน
มันแตกต่างจากเมืองอื่นๆนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ ของช้างเผือกพญาช้างเผือกคำว่าช้างเผือกที่จะ ได้ ไปเป็นช้างเผือกคู่บารมีของพระมหากษัตริย์นั้นไม่ใช่ธรรมดานะครับ สาเหตุ ทำไม อยู่ดีๆที่กรุงศรีอยุธยา ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับตกอีสานใต้เรานี่แหละ อีสานใต้แล้วแหละ แล้ว
จุดเริ่มต้น ในในเขตอำเภอกันทรลักษ์อำเภอขุนหาญก่อนตามรอยมาเรื่อยๆกันทรลักษ์มาจากไหนไล่ไปเรื่อย แล้วก็ไปจบลงที่ประเทศกัมพูชา
ผมจะพูดกับเรานะครับผมเกิดก่อนอำเภอขุนหาญครับ ไปเรียนที่อำเภอขุขันธ์ปัจจุบันเนี่ยผมอายุแปดสิบปีครับอาตระกูล นี่ขุขันธ์ทินครับผมมีเพื่อนคือพันโทนิเวศขุขันธ์ทินและนิวัฒน์เป็นเพื่อนผม ผมก็อยู่บ้านเขาครับก็คุณพ่อประทีปนี่เป็นพ่อของ พันโทนิเวศขุขันธ์เสบียงอาหารหาอะไรอยู่ก็ได้ครับ แกมีญาติพี่น้องอยู่แถวนี้ครับ นี่นี่เรื่องราวของเรื่อง
วันนี้ท่านติดภารกิจจะต้องไปเรื่องของ เรื่องเรื่องเกี่ยวกับประเทศชาตินั้นส่งไลน์ไปหาท่านตอนดึกว่าถ้าท่านไม่มาเวทีแห่งนี้คง คงเมื่อยนะคะคงไม่มีพลังมุ่งมั่นนี้สวนทางกันที่ท่านสอนเขาตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะคะแล้ววันนี้ในบทบาทของนักเรียนท่านนอก
สภากรุงเทพสภา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดส่งมาสู่ที่ขุนหาญหลากหลายของของวัฒนธรรมเชื่อมโยงตำนานของศรีสะเกษซึ่งผมก็ดูละครศรีพุทธเกศวรหลายรอบ ผมผมตั้งโจทย์ไว้ท่านี้นะเพื่ออะไรแล้วมันจะเป็นประโยชน์ต่อชนรุ่นหลังได้อย่างไร
โปรดกระหม่อม ให้นายร้อยเอกหลวงอัสดร นายร้อยเอกขุนอินทร์อนันต์ และพระยาทรงพล กรมไต่สวน เป็นข้าหลวงฝ่ายไทยไปตรวจสอบ ศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในรัชสมัยรัชกาลที่สี่ ตั้งอยู่หมู่ที่สาม บ้านบักดอง เป็นหลักฐานมาจนถึงปัจจุบันนี้